ของขวัญอยู่ไหนของขวัญอยู่ไหนของขวัญอยู่ไหนเนาะของขวัญอยู่ไหน ยายหาของขวัญไม่เจอเลย ของขวัญไปไหนเนาะหาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอ เอ๊ ไม่เห็นเลยมีใครเห็นของขวัญบ้างคะ มีใครเห็นของขวัญหรือเปล่าคะ ไม่เห็นของขวัญเลยของขวัญอยู่ไหนคะ ของขวัญอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอเลย หาไม่เจอ หาไม่เจอเลยอยู่ไหนเนาะครั้งที่แล้วเห็นมามาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ข้างๆตู้เนี่ยแต่ครั้งนี้ไม่เห็นเลย อยู่ไหนเนาะหาไม่เจอ มีใครเห็นของขวัญบ้างหรือเปล่าคะ ใครเห็นของขวัญบ้างคะบอกคุณยายหน่อยแล้วคุณยายหาของขวัญไม่เจอ หาไม่เจอนะเนี่ยว่าจะวันนี้ว่าจะพาไปซื้อคิตตี้ ว่าจะพาของขวัญไปซื้อคิตตี้หาไม่เจอแล้วหาของขวัญไม่เจอแล้วจะได้คิตตี้หรือเปล่าเนาะวันนี้
หนูอยู่ในห้องนอน
เออ แล้วคะฮอหนูอยู่ในห้องนอนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวคุณยายไปหาดูในห้องนอนนะ ห้องนอนเจอไหมเจอของขวัญหรือเปล่า เดี๋ยวไปหาในห้องนอนก่อนนะคะ ของขวัญอยู่ไหนคะ ของขวัญอยู่นี่หรือเปล่าประตูล็อกเนี่ยสงสัยอยู่ในห้องนี้แน่เลย ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก อ่ะไม่มีเสียงตอบอ่ะไม่มีเสียงตอบ แต่ไม่ได้อยู่ในห้องนอนแน่เลย ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะจะไปซื้อคิตตี้แล้วนะคะ ขวัญจะไปซื้อคิตตี้กับคุณยายหรือเปล่าคะ ไปหรือเปล่า จะไปซื้อคิตตี้หรือเปล่าคะ ขวัญไม่อยากได้คิตตี้แล้วใช่ไหม ขวัญขวัญจะเอาคิตตี้หรือเปล่าไม่เอาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปก่อนนะ ไปแล้วนะคะไปซื้อคิตตี้แล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวเห็นมือ <laughs> อ้าวอยู่นี่โอ้ยโอ้ยอยู่นี่เกือบจะไปแล้วนะเนี่ยอยู่นี่เองเย้ <laughs> อุ้ยคุณยายเกือบจะไปซื้อคิตตี้แล้ว คุณยายเกือบจะไปซื้อคิตตี้แล้วคุณขวัญขวัญอยู่นี่นี่เอง